คลิปนี้มาดูมาตรา 177 นะครับ มาตรา 177 เนี่ยพูดถึงเรื่องของการยื่นคำให้การ แล้วก็เรื่องของการฟ้องแย้งนะครับ ในมาตรานี้เนี่ยวรรคแรกพูดถึงว่าเมื่อได้ส่งหมายเรียกและคำฟ้องให้จำเลยแล้ว ให้จำเลยทำคำให้การเป็นหนังสือยื่นต่อศาลภายใน 15 วัน ในวรรคแรกเนี่ยอยากจะให้ตั้งข้อสังเกตให้กับผู้ศึกษานะครับได้ทราบว่าการส่งหมายเรียกและสำเนาฟ้องให้จำเลยเนี่ยนะครับ เป็นการส่งแบบ ทางเดียวนะ ผมใช้คำพูดนี้นะเพื่อทำความเข้าใจว่าการที่บอกว่าทางเดียวหมายถึงว่าทางขาส่งเนี่ยนะฮะส่วนทางผู้รับเนี่ย ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้ผมอยากจะให้ตั้งข้อสังเกตว่าการส่งหมายเรียกและสำเนาฟ้องให้จำเลยเนี่ยเป็นการส่งแบบทางเดียวนะฮะเมื่อเป็นการส่งแบบทางเดียวเนี่ย ก็คือ ใช้จุด ในการส่งเนี่ยนะฮะเป็นตัวกำหนดว่าการส่งชอบหรือไม่ชอบส่วนจำเลยอ่ะนะเขาจะรับเขาจะรู้เขาจะได้อ่านเขาจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ก็คือไม่ต้องเอามาเป็นประมาณก็คือไม่เอามาเป็นหลัก ไม่ต้องใช้หลักเกณฑ์ในทางฝั่งจำเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยในส่วนของทางฝ่ายโจทก์เนี่ยนะครับเมื่อยื่นฟ้องต่อศาลแล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องมีขั้นตอนกระบวนการในการที่จะขอให้เจ้าพนักงานเป็นคนส่งเนี่ยนะครับ177 เมื่อได้ส่งหมายเรียกและสำเนาฟ้องและคำฟ้องให้จำเลยแล้วตรงนี้การส่งตรงนี้อยากจะตั้งเป็นข้อสังเกตนะครับก็คือการส่งเนี่ยคนที่ส่งจะต้องเป็นใครครับ เป็นโจทก์เองไหม ไม่ใช่ จะต้องเป็นเจ้าพนักงานก็ต้องดูมาตรา 70 ครับ มาตรา 70 ในภาคที่1เนี่ยนะครับ บรรดาคำฟ้อง บรรดาคำฟ้อง คำฟ้องก็คือเนี่ยคำฟ้องที่เรากำลังพูดถึงนี้นะครับหมายเรียกก็คือหมายเรียกอันนี้แหละที่ว่าหมายเรียกให้จำเลยยื่นคำให้การเนี่ยนะครับและหมายอื่นๆคำสั่งคำบังคับของศาลแล้วก็มีการแก้ไขเมื่อปี 60 นี่เองนะ2560ในกรณีต้องส่งคำบังคับตรงนี้นะฮะ กฎหมายบัญญัติให้เจ้าพนักงานศาลเป็นผู้ส่งนะครับให้เจ้าพนักงานศาลเป็นผู้ส่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็ เป็นบทบัญญัติในทางกฎหมายว่าให้เจ้าพนักงานศาลเป็นผู้ส่ง โจทก์ ไม่ใช่ผู้ส่งนะแต่โจทก์มีหน้าที่นำส่งนะฮะก็ดูนะ เนี่ยคำฟ้องนั้นให้โจทก์เสียค่าธรรมเนียมในการส่ง ส่วนการนำส่งนั้นโจทก์จะนำส่งหรือไม่ก็ได้ เว้นแต่ศาลจะสั่งให้โจทก์มีหน้าที่จัดการนำส่งไอ้ตรงเนี้ย นะต้องทำความเข้าใจแยกแยะให้ดีนะครับว่าโดยหลักแล้วนะการส่งบรรดาคำฟ้องหมายเรียกนะฮะอย่างนี้ต้องให้เจ้าพนักงานศาลเป็นผู้ส่งถึงจะถูกต้องชอบด้วยกฎหมายแต่ปัจจุบันก็จะมี การบัญญัติเพิ่มเติมนะฮะในเรื่องของการส่งโดยทางไปรษณีย์ลงทะเบียน และก็การส่งโดยไปรษณีย์ด่วนพิเศษ ซึ่งตรงนี้กฎหมายก็รองรับไว้แล้วว่าสามารถทำได้ตรงนั้นนะครับแต่ในทางปกติก็จะต้องใช้เจ้าพนักงานเดินหมายเนี่ยเอาหมายไปส่งถึงยังภูมิลำเนาของจำเลยเลยนะครับ เมื่อเจ้าพนักงานนะฮะได้นำหมายนะฮะไปส่งให้แก่จำเลยแล้วอย่างนี้นะครับคราวนี้การส่งอย่างที่ได้เรียนว่า 1 เจ้าพนักงานศาลจะต้องเป็นคนส่งเองนะครับคราวนี้พอเวลาเจ้าพนักงานศาลไปส่งเนี่ย มันก็จะมีประเด็นว่าถ้าเกิดจำเลยไม่รับหมายล่ะไปส่งถึงที่ถึงภูมิลำเนาของจำเลยแล้วจำเลยไม่รับหมายก็ต้องมาดูมาตราทางแก้นะฮะ มาตราที่ จะต้องดูก็คือมาตรา 78 ทางแก้ก็คือนะถ้าไปส่งถึงตัวแล้วถึงที่อยู่ถึงภูมิลำเนาแล้วจำเลยไม่รับเนี่ย ขั้นตอนของทางศาลก็คือ ศาลก็จะต้องอย่างนี้ครับกฎหมายก็ระบุว่า กรณีอย่างนี้ <coughs> จะต้องดำเนินการอย่างนี้ก็คือใช้การวางนะวางคำคู่ความ ไอ้การวางคำคู่ความอย่างเงี้ยเป็นขั้นตอนปฏิบัติตามมาตรา 79 แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยศาลจะใช้มาตรา 79อ๋อเมื่อกี้ขอโทษนะ 78 ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยศาลก็จะใช้ มาตรการนะวิธีการทางกฎหมายก็คือตามมาตรา 79 นะครับ ก็คือให้ใช้การส่งโดยวิธีอื่นแทน การส่งโดยวิธีอื่นเนี่ยนะก็คือการปิดคำคู่ความอย่างกรณีของทนายความที่เราทำงานกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเวลาเรายื่นฟ้องจำเลยต่อศาลเนี่ยเราก็จะไปคัดทะเบียนบ้านของจำเลยนะ ไปคัดทะเบียนบ้านไม่เกิน1เดือนเนี่ยนะเอามายื่นพร้อมกับฟ้องแล้วก็ระบุนะคำแถลงนะขอให้ศาลปิดหมายนะตรงนี้ศาลก็จะมีคำสั่งว่า กรณีถ้าไม่พบจำเลยเนี่ยนะก็ให้ปิดหมายได้อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นการส่งโดยวิธีอื่นแทนเนี่ยมันหมายถึงว่าเจ้าพนักงานศาลก็ยังต้องเป็นคนส่งอยู่ดีและ อะไรครับและเมื่อเจ้าพนักงานศาลไปถึงภูมิลำเนาจำเลยแล้วไม่พบจำเลยตรงนี้แหละครับเจ้าพนักงานศาลก็จะใช้วิธีการปิดนะปิดหมายไอ้การปิดหมายเนี่ยมันมีผลตามวรรค2ของ79นะครับ ก็คือการส่งคำคู่ความหรือเอกสารโดยวิธีอื่นแทนนั้นเนี่ยให้มีผลใช้ได้ต่อเมื่อกำหนดเวลา15วันอย่างเงี้ย15วันได้ล่วงพ้นไปแล้ว กรณี15วันได้ล่วงพ้นไปแล้วเนี่ยถ้าเราดูมาตรา177บอกว่านะ ให้จำเลยทำคำให้การเป็นหนังสือยื่นต่อศาลภายใน15วันเห็นไหม เวลาส่งหมายเรียกไปให้ที่จำเลยแล้วเนี่ยนะแต่ถ้าเกิดเป็นการใช้วิธีการส่งโดยวิธีปิดหมายมันต้องบวก15วันเพิ่มเข้าไปเพราะฉะนั้นการปิดหมายจึงช่วยให้จำเลยเนี่ย มีระยะเวลาในการเตรียมคำให้การเพิ่มเติมอีก15วันครับเพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติเนี่ยเวลาที่จำเลยถูกฟ้องอย่างเงี้ยบางทีก็จะมีการบอกต่อๆกันนะว่าบอกว่าขอให้เจ้าพนักงานศาลปิดเถอะอย่าส่งมือเลยอย่าส่งถึงมือเลย by hand เนี่ยส่งถึงมือเนี่ยนะเพราะว่าถ้าเกิดส่งถึงมือเนี่ยเท่ากับว่า ระยะเวลาอีก15วันเนี่ยมันไม่ได้แต่ถ้าเกิดให้เจ้าพนักงานปิดเลยอย่างเงี้ยตามที่ศาลมีคำสั่งอย่างนี้นะฮะ ระยะเวลา ก็จะมีเพิ่มอีก15วันก็ทำให้จำเลยนั้นหายใจได้มากขึ้นนะก็คือจะได้ไปเตรียมหาทนายมานะดูคำฟ้องให้ดีอย่างนี้นะครับ เอาละครับนี่วรรคแรกเนี่ยมีนัยยะอย่างนี้ที่จะต้องทำความเข้าใจนะครับครับวรรคสองนี่สำคัญเลยนะครับ ให้จำเลยแสดงโดยชัดแจ้งในคำให้การว่าจำเลยยอมรับหรือปฏิเสธข้ออ้างของโจทก์ทั้งสิ้นหรือแต่บางส่วนรวมทั้งเหตุแห่งการนั้น ตรงนี้เนี่ยนะเป็นเรื่องของการให้การของจำเลยเนี่ยนะครับ ก็คือต้องให้การโดยชัดแจ้งคำว่าให้การโดยชัดแจ้งก็คือว่า ก็ต้องดูว่าตัวโจทก์เนี่ยเขามีข้ออ้างอะไรข้ออ้างของโจทก์เนี่ยเขาอ้างอะไรมาแล้วข้ออ้างอันนั้นเนี่ยเรามีข้อต่อสู้อะไร นะอย่างกรณีว่า โจทก์เขาตั้งข้อหาว่ากู้ยืมอย่างนี้นะ ทางจำเลยก็บอกว่ากู้จริงหรือไม่จริงล่ะ ถ้ากู้จริงนะก็รับก็จบเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดกู้ไม่จริงก็ต้องไม่รับ นะอย่างนี้นะหรือกู้จริงนะมีหลักฐานเป็นหนังสือไหม มีหรือไม่มีจำเลยก็ต้องตอบได้ว่ามีหรือไม่มีรับหรือไม่รับ หรือมีหลักฐานเป็นหนังสือแล้วเนี่ยนะจำนวนเงินมันถูกต้องไหม จริงหรือไม่จริงรับหรือไม่รับอย่างเงี้ยนะ ข้อกำหนดต่างๆข้อตกลงต่างๆในสัญญากู้เนี่ยมันเป็นไปตามสัญญากู้นั้นไหมอย่างเงี้ยนะ ซึ่งข้อต่อสู้ของจำเลยเนี่ยที่จริงก็มีเยอะนะอย่างข้อต่อสู้ในเรื่องของเจตนาอย่างเงี้ยว่าที่ทำสัญญาไปนั้นน่ะก็คือมีการเซ็นสัญญาไปจริงอ่ะแต่เป็นการเซ็นสัญญายังไงครับเซ็นกระดาษเปล่าหรือเปล่าหรือ เซ็นมีแต่ชื่อนะแล้วก็เซ็นในแบบฟอร์มลอยๆไว้นะทางโจทก์เนี่ยเขาไปกรอกข้อความเองโดยไม่ถูกต้องจำนวนเงินก็ไม่ถูกดอกเบี้ยก็ไม่ถูกระยะเวลาในการกำหนดในการใช้คืนหนี้เนี่ยก็ไม่ถูกต้องเนี่ยอย่างเงี้ยหรือ เงินเนี่ยก็ไม่ได้รับด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นข้อต่อสู้ที่จะต้องแสดงโดยแจ้งชัดไปนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะที่บอกว่าจำเลยแสดงโดยชัดแจ้งในคำให้การว่าจำเลยยอมรับหรือปฏิเสธข้ออ้าง ของโจทก์ทั้งสิ้นทั้งสิ้นคือทั้งหมด หรือแต่บางส่วนส่วนไหนรับส่วนไหนปฏิเสธอย่างเงี้ยนะ และที่สำคัญก็คือรวมทั้งเหตุแห่งการนั้นก็คือเหตุผลนะเหตุผลว่าเราทำไมที่ข้ออ้างของโจทก์ฟังไม่ได้เพราะอะไรอย่างเงี้ยนะยันกันให้อยู่อย่างนี้นะครับอวรรค3บอกว่าจำเลยจะฟ้องแย้งมาในคำให้การก็ได้ อันนี้ให้สิทธิ์จำเลยนะว่าถ้าเป็นกรณีที่เกี่ยวข้องอะนะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เขาฟ้องมาเนี่ยนะจำเลยจะฟ้องแย้งเข้ามา แต่ถ้าก็ไม่เกี่ยวข้องก็มันก็ไม่ได้อะนะแต่ทีนี้ให้สิทธิ์เลยว่าถ้านะจำเลยจะฟ้องแย้งเข้ามาในคำให้การก็ได้ แต่ถ้าฟ้องแย้งนั้นเป็นเรื่องอื่นไม่เกี่ยวกับคำฟ้องเดิมแล้ว ให้ศาลสั่งให้จำเลยฟ้องเป็นคดีต่างหาก ซึ่งกรณีตรงนี้ศาลก็จะไม่รับฟ้องแย้งนะก็จะมีคำสั่งไม่รับฟ้องแย้งนะครับเอาวรรค4ให้ศาลตรวจดูคำให้การ การตรวจดูคำให้การเนี่ยก็เหมือนกับการตรวจฟ้องนะอย่างที่โจทยื่นฟ้องศาลก็ตรวจจำเลยยื่นคำให้การศาลก็ตรวจตามมาตรา 18อันนี้ก็ต้องไปว่ากันที่มาตรา 18 นะครับ วรรคท้ายเลยนะบทบัญญัติแห่งมาตรานี้ให้ใช้บังคับแก่บุคคลภายนอกที่ถูกเรียกเข้ามาเป็นผู้ร้องสอดตามมาตรา 57 วงเล็บ 3 อนุ 3 เนี่ยโดยอนุโลม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ มีการร้องสอดและก็มีการหมายเรียกบุคคลภายนอกเข้ามาเป็นจำเลยร่วมอย่างนี้นะจำเลยร่วมก็มีสิทธิ์ที่จะต้อง มีสิทธิ์ยื่นคำให้การ และก็จะต้องยื่นคำให้การภายในกำหนดด้วย แล้วก็จะมีสิทธิ์จะฟ้องแย้งอะไรก็ว่ากันไปนะก็คือมีสิทธิ์นะตามมาตรานี้ด้วยนะครับ ก็มาตรา 177 นะเรื่องของคำให้การก็มีประเด็นอย่างนี้แหละครับ